สวัสดีครับ จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายมาแล้วครับ วันนี้พามาชมนี่เลยครับ ผลไม้โบราณอีกชนิดหนึ่ง ที่สมัยเด็กๆได้ลิ้มรสเป็นประจำครับ เนื่องจากว่าเป็นผลไม้ที่เลิศเลอในสมัยนั้นแล้วครับ ชำมะเลียงครับผม ชำมะเลียง สวยงามครับดู ออกดอก อยากมีไว้ในครอบครองหาซื้อพันธุ์มาหาซื้อพันธุ์มาที่ ตลาด งานเกษตรที่ วัดญาณสังวรนะ ต้นละ50 บาทซื้อพันธุ์มาปลูกฮะ เป็นพันธุ์ที่ไม่ดีแล้วครับพันธุ์ที่ไม่ดีแต่อยากได้มาปลูกไว้ เพราะว่าคิดถึงครับคิดถึงเขานะครับ อันนู้นยังขาวอยู่ ตรงนี้ไม่อร่อยครับจะฝาดมาก จะฝาดและเนื้อบางครับ ถ้าพันธุ์ดีๆจริงๆเนื้อเขาก็จะมีความหนาบ้างแล้วก็จะมี ความหวานนะครับจะมีความหวานถ้าเนื้อพันธุ์ดีอันนี้ว่าไม่มีความหวานปนเลยครับฝาดอย่างเดียว แล้วเนื้อบางแทบไม่มีเนื้อเลยฮะ เป็นพันธุ์ที่ไม่ดีครับแต่เรียกว่าโอเคฮะ ปลูกไว้ ประดับบ้านครับสวยงามเป็นไม้ประดับได้นะครับออกดอกปีละครั้งครับช่วงหน้าแล้งนี่แหละครับ พ่อบอกว่าควรปลูกไว้ในบ้านปลูกไว้สักต้นหนึ่งก็ดีเหมือนกันครับพ่อบอกว่าเป็นไม้มงคลชื่อ เลียงฮะเลียง เงินทอง ไหลเลียงมา ว่าอย่างนั้นนะครับ ชำมะเลียงลำมะเลียง ไม่รู้ว่าทางภาค เหนือ ใต้กลางตกเขาเรียกกันยังไงครับผม เรียกเหมือนกันไหม นะครับ สีสวยครับลูกเล็กครับต้นนี้ พันธุ์ไม่สวยครับ ถ้าพันธุ์ดีๆสวยๆลูกเขาจะใหญ่กว่านี้เท่าตัวเลย ใหญ่กว่าเท่าตัวนะครับ ใหญ่กว่าเท่าตัว อันนี้ลูกเล็ก ลูกเล็กแถมฝาดสนิทครับ ไม่มีความหวานเจือปนเลยครับ ถ้าพันธุ์ดีๆเมื่อสมัยก่อนๆนี้ก็จะมีความหวาน นะครับเนื้อก็จะหนานิดๆครับ แต่ไม่ถึงกับหนามากแต่เรียกว่า กินปากดำนะครับผม เป็นผลไม้ชั้นเลิศสมัยยุคโบราณครับ ยุคนี้ก็ ไม่มีใครสนใจกันนะครับผม นะครับปลูกไว้ครับผมประดับบ้าน สวยงามครับ ชอบสีครับผม สีก็จะแดงนะครับ สีแดงที่เวลาสุกแล้วจะดำครับ ฝาดสนิท ต้นนี้สวยงามครับผม โอเคครับผม จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่าย พามาชม ชำมะเลียง ลำมะเลียง ไม่รู้ชื่ออะไรแน่ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ